ครับทุกคนสวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสุขภาพดีกว่านะเพราะว่าดูดูแล้วมันก็ ไม่ใช่เป็นสุขภาพอะไรนะคือคือจะเล่าเรื่องของ ของการเริ่มออกกำลังกายของตัวผมดีกว่านะว่าว่า ว่าผมนี่ เริ่มออกกำลังกายเมื่อไหร่นะ ว่า เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วผมนี่ก็ ก็ทำงานมาพอเข้าสู่วัยทำงานก็ ก็ตอนนั้นก็ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ อายุน่าจะยี่สิบนิดๆนะแล้วก็ ประมาณยี่สิบ ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณยี่หกยี่สิบเจ็ดประมาณนั้นนะแล้วก็ ทำงานอยู่นะ ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งครับ แล้วก็ไปมีไปซื้อของกับกับกับก็ไปไปทำงานกับพี่เขาแล้วก็มีมีเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นรุ่นพี่แล้วก็ แล้วก็ไปเดินเดินด้วยกันแล้วก็ มีมีมีจังหวะหนึ่งที่ผมที่ผมหันไปดูพี่เขาที่เขาเป็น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 รุ่นพี่ในบริษัทเดียวกันนะแล้วก็เป็นสนิทกันนะนะ แล้วก็หันไปดูพุงเขาท้องก็หน้าท้องหน้าท้องก็แบบว่า แบบว่าหน้าท้องก็โตอะแบบว่าก็แล้วก็พุงพุงยื่นเลยนะเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายนะแล้วก็พุงก็ยื่นแล้วก็ ทำให้ผมคิดว่า เออ ผมก็เอออยากจะ ถ้าเราถ้าเราจะปล่อยให้ตัวเราพุงยื่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะรู้สึกว่า ก็เลยเริ่มเริ่มคิดจะออกกำลังกายนะก็ พอพอพอเราคิดจะออกกำลังกายก็เริ่มจากนั้นก็ประมาณเกือบเกือบน่าจะยี่สิบปีน่าจะได้มานะเพราะว่าตอนนี้ผมก็จะห้าสิบ ก็เริ่มจากการเดินนะเดินเดินเล่น ก็หาเวลาว่างช่วงเย็นๆหลังจากเลิกงานแล้ว ก็ก่อนจะก่อนจะค่ำก็มีเวลาเราก็เดินเล่นนะ ก็เดิน หาเวลาเดินหน้าบ้านก่อนนะเดิน เดินหน้าบ้านในสนามหญ้านะบริเวณแถวๆที่ดิน ว่างๆหน้าบ้านเดินเดินมันประมาณสักครึ่งชั่วโมง เดินเดินเดินจนว่ารู้สึกว่าเราเราเริ่มจะเริ่มจะบ้าแดด <laughs> เริ่มจะบ้าแดดแล้วก็เริ่มจะเริ่มจะทนกับความความร้อนความรู้สึกว่ามันติดนะก็เลย ก็ขยับมาก็เดินวิ่งบ้างนะวิ่งเหยาะๆเหยาะๆแล้วก็ วิ่งจน ก็เริ่มวิ่งอะนะวิ่งวิ่งก็วิ่งอยู่ในที่ที่เราเดินประจำอะนะ ก็ ไปได้สักพักหนึ่งก็ รู้สึกว่าเออเริ่มเริ่มเริ่มก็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 ใช้เวลาเกือบเกือบปีนะก็วิ่งวิ่งวิ่งเดินเดินแล้วก็ แล้วก็มีกายไปหารบ้างเล็กน้อยนะแล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วก็ ก็เริ่มก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนจากวิ่งวิ่งวิ่งที่สนามสนามหน้าบ้านตรงนั้นก็เริ่มเริ่มวิ่งบนถนนนะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วผมว่ารถมันก็ไม่เยอะนะวิ่งถนนมันก็ผมว่าก็ยังโอเคนะหาดใหญ่นะ รอบนอกผมก็วิ่งอยู่แต่แถวนู้นแถวฝั่งหาดใหญ่ในด้านนู้น ก็วิ่งวิ่งวิ่งจน ก็ วิ่งอยู่หลายปีนะผมว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะสามปีนะสองสามปีน่าจะได้นะแล้วก็ ประมาณนะผมก็ประมาณให้แล้วก็พอดีพอดี ช่วงหลังๆก็ มีจำเป็นจะต้องไปทำงานไปทำงานแล้วก็ไปทำงานประจำแล้วก็ ก็เลยก็เลยคิดว่าเออหา กระแสจักรยานมันมานะครับช่วงนั้นก็เลยผมก็เลยหาจักรยานขี่กับเพื่อนก็เลยก็เลยปั่นจักรยานคนเดียวนะผมก็ไม่ได้ปั่นกับกับใครหรอกส่วนมากก็จะปั่นคนเดียวไปหรอก ก็ปั่นจักรยานไปนะมีจักรยานอยู่คันหนึ่งนะก็ซื้อจักรยานมาจากในเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับแล้วก็เอามา พาไปแต่งพาไปทำโอ้ก็หมดไปเป็นหลายตังค์เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ปั่นเลยนะซื้อจักรยานมาผมจำได้ว่าซื้อมาคันหนึ่งประมาณสามกว่าบาทสามพันกว่าบาท พาไปแต่งร้าน เออขออนุญาตเอ่ยชื่อนะร้านเฮียชัยนะถ้าคนหาดใหญ่ก็คงรู้จักนะครับ หมดหมดไปประมาณหมื่นกว่าบาท เป็นจักรยานโครงเหล็กอะนะตะเกียบก็เป็นเหล็กอะนะผมก็ปั่นก็เรียกว่าเป็นโคโมรี่นะก็ปั่น ไม่ได้คิดอะไรหรอกปั่นก็ปั่นตามภาษาคนออกกำลังกายนะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับก็คือปั่นปั่นประมาณสักสามสิบโลยี่สิบโลแล้วแต่จังหวะนะก็ปั่นก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องของความฟิตอะไรหรอกก็ปั่นแบบคนติดเกินติดการออกกำลังกายนะ จนมีอยู่ก็มีหาโอกาสว่างหาโอกาสว่าอยากจะปั่นไกลๆสักทีหนึ่งก็พอดีวันนั้นมีทริปของพี่เขาที่ควนลังนะผมจำชื่อไม่ได้นะ พี่เขาพี่เขาที่เขาเล่นบิ๊กไบค์นะเขาเขาเขาเล่นแบบเขาเล่นมอเตอร์คอร์สอะไรนี่นะพี่เป็นนิสัยดีมากครับพี่พี่ก็ปั่นจักรยานก็มีโค้ชใหญ่นะเขาก็จัดทริปนะ ผมก็จำทริปไม่ได้นะคล้ายๆว่าไปพาลูกก็ไปแก้บนที่จังหวัดตรังนะก็ปั่นจากหาดใหญ่ไปตรังนะ โอ้ทริปนั้นก็สนุกครับผมก็เป็นขาใหม่ที่ว่าผมไปกับเพื่อนเขาผมก็ขี่จักรยานผมเป็นจักรยานเหล็กนะแล้วก็ตะเกียบก็เหล็ก ยางก็ ยางก็เป็นยางทางเรียบนะยางยางแบบก็ยางธรรมดานะเป็นยางแบบแบบไม่ได้มีมีอะไรมากก็ไปก็ ไปเจอกับก็ไปกับพวกพวกแถวบ้านเขาก็ไปเขาที่บ้านผมก็ไปกันเยอะนะนี่ก็หลายคนแต่ว่าที่บ้านผมก็จะเป็นแก๊งเสือภูเขานะเป็นแบบว่าโอ้โหก็คันหนึ่งก็ สองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นก็มีนะอัพกันโอ้โหนะ ยางหน้ายางหลังโช้คโอ้โหสารพัดนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นแบบเสือภูเขาแบบแบบว่าเป็นเป็นแนวแบบ cross country เลยนะคือเราก็ขี่แบบถนนนี่นะขี่ถนนเป็นหลักแล้วก็ ไปกันนะ ก็ไปวันนั้นทริปนั้นก็ออกจากควนลังนะไปขี่ไปตรังนะผม ผมจำได้วันนั้นวัดมาอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบประมาณเสร็จเสร็จสับแล้วประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบโลน่าจะได้นะจากหาดใหญ่ไปตรังนะทริปนั้นผมก็เอาจักรยานของผมก็เนี่ยคันที่ดูจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นี่ไปเอาเขานะ ผมไปก็เพื่อนเพื่อนก็มองผมก็ดูโอ้โหมันจะไปไหวเปล่าวะ <laughs> ค่ายดูแบบโอ้โหรถก็ รถก็กำลังกองแกงอะเดี๋ยวเพื่อนเขาคันหนึ่งสามสี่หมื่น แต่ทริปนั้นนะผมผมเล่าให้ฟังว่าผมไปกับเพื่อนจริงๆแล้วเพื่อนเขาก็ เพื่อนเขาที่ขี่รถแพงๆก็โอ้โหก็ไม่ไหวครับขี่รถตะคริวกินขึ้นรถเซอร์วิสกันหลายคันหลายคนเหมือนกันนะ ครับเดี๋ยวก็เราต่อแล้วกันนะเอาตัวนี้ก่อนนะครับวันนี้มีธุระแล้ว